ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ห้าสิบ ประทุมกับประเทือง วันรุ่งขึ้นหนุ่มเจริญออกเยี่ยมเยียนบรรดาญาติที่ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันมาถึงสี่ปี บ้านแรกที่เขาไปคือบ้านลุงศิลป์ลูกชายคนโตของยาย ครูสอนให้มะพร้าวกับมังคุดมาอย่างละสองฉลอม ทำให้เขามีของติดไม้ติดมือมาฝากญาติพี่น้อง ลุงครับปู่หอยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ลุงเคยเห็นมันอีกไหมครับ เขาถามถึงหอยโข่งยักษ์ซึ่งเขาเรียกว่าปู่หอย เอ็งพูดถึงอะไรน่ะ นายศิลป์ไม่เข้าใจ วัยเจ็ดสิบทำให้เขาหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ ผิดกับมารดาซึ่งแม้วัยใกล้เก้าสิบหากความจำยังดี ก็หอยโข่งยักษ์ที่มันเอาปากเดินได้ทั้งสามกิโลนะครับ ลุงเคยเห็นมันอีกหรือเปล่า ไม่เคยลุงพอจะจำได้แล้วเจ้าหอยที่มีความเพียรเป็นเลิศ นี่ขนาดเอาปากเดินนะ แล้วเอ็งล่ะ พากเพียรเรียนวิชาสำเร็จไหม อย่าให้อายหอยมันล่ะ คนเป็นลุงถือโอกาสสอนหลาน ไม่อายหรอกครับ ผมเรียนดนตรีไทยมีความชำนาญพอที่จะเป็นครูสอนเขาได้ คุณปู่ของผมให้เครื่องดนตรีมาผมจะยึดอาชีพทางเล่นและสอนดนตรีไทยครับ ดีอาชีพอะไรก็ดีทั้งนั้นถ้าเราตั้งใจทำจริง ขอเองอย่าไปเหลาะแหละเหลวไหลเสียก่อนก็แล้วกัน นายศิลป์เตือนไว้ก่อน ผมรับรองครับผมอยากรวยแล้วก็อยากมีชื่อเสียงเหมือนคุณปู่ของผมขืนเหลาะแหละเหลวไหลก็จะไม่ได้อย่างที่อยาก ดีแล้วที่เองคิดได้อย่างนี้ คนเราเมื่อตั้งความหวังไว้ก็ต้องมีความเพียรพยายามทำให้สมหวัง พวกที่ผิดหวังเพราะเขาละความเพียร ครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ชายหนุ่มแอบอ้างพุทธพจน์หมายให้ขลังแต่กลับถูกผู้เป็นลุงแย้งว่า ผิดแล้วที่เองยกมาต้องแปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน ส่วนบุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรนั้นภาษาบาลีท่านว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติต่างหากล่ะ หนุ่มเจริญรู้สึกอับอายขายหน้าด้วยว่าเรื่องที่ต้องการให้ขลังกลับมาทำให้เขิน เสียทองสักสองช่างก็ยังดีกว่าเสียหน้า ขืนอยู่ต่อไปคงต้องอับอายยิ่งกว่านี้ ทางที่ดีที่สุดคือบอกลา ผมเห็นจะต้องกลับแล้วครับจะไปเยี่ยมป้าเลี่ยมแกหน่อย เขาบอกผู้เป็นลุง ส่วนป้าเหลียนขี้เมานั้นเขาไม่คิดจะไปเยี่ยม ใช่ว่าจะรังเกียจคนขี้เหล้าเมายาแต่ที่ไม่ไปเพราะกลัวแกจะล่วงรู้ความลับที่เขายักยอกทองของแกมาตั้งสามสิบสองบาท เอาใส่ไถ่แขวนไว้ที่หัวเสา ผีบ้านผีเรือนก็ช่วยรักษาอย่างดีเขากลับมายังอยู่ครบทั้งสายสะพายและสร้อยข้อมือ จะกลับแล้วหรือ ยังคุยกันได้ไม่เท่าไรเลยนายสินว่า วันหลังค่อยคุยต่อเถิดครับจากบ้านป้าเลี่ยมผมต้องไปบ้านพี่จำเรียงอีก ความจริงเขาจะคุยต่อก็ได้ด้วยว่าไม่รีบร้อนอะไรแต่เมื่อได้เผลอปล่อยไก่ออกมาเสียแล้วก็มิควรที่จะอยู่สู้หน้า ดีไม่ดีลุงศิลป์อาจจะดูถูกเอาได้ว่าอุตส่าห์ไปร่ำเรียนถึงบางกอกยังฉลาดสู้คนบ้านนอกไม่ได้ ทันทีที่เห็นหน้าชายหนุ่มเจ้าโทนก็วิ่งเข้าใส่ จำได้ไม่ลืมว่าเจ้าหนุ่มผู้นี้เคยขว้างหัวมันจนเจ็บปวดรวดร้าวไปหลายราตรี วันเวลาผ่านไปนานแค่ไหนมันก็หาลืมไม่ เฮ้ยไอ้โทนจำข้าไม่ได้หรือ ข้าที่แกละหลานป้าเลี่ยมไงล่ะ ชายหนุ่มร้องบอกพางถอยกรูดเมื่อได้จังหวะจึงก้มลงคว้าก้อนกรวดมาถือไว้ เจ้าโทนรู้สึกเสียวที่หัวจึงไม่กล้าจู่โจมได้แต่ส่งเสียงเห่ากันโชคอยู่ห่างๆลองเข้ามาสิข้าจะขว้างให้หัวแตกเป็นเสียงๆเลยเชียว เขาขู่ เจ้าโทนนึกกลัวจึงหยุดเห่า หากยังมองอย่างอาฆาต เอ็งมันแก่แล้วนะไอ้โทนดูสิหูตาก็ฝ้าฟางยังจะมาทำเก่ง ถ้าไม่เกรงใจป้าเลี่ยมมีหวังเอ็งเจ็บตัวแน่ๆชายหนุ่มถือโอกาสอบรมสั่งสอนเจ้าโทน นายอย่ามาพูดเลยถ้าเกรงใจจริงคงไม่ขว้างหัวข้าจนปวดไปหลายวันหรอกถึงยังไงข้าก็ไม่ยกโทษให้นายอย่าเผลอก็แล้วกัน เจ้าโทนแอบเถียงในใจ เสียงสุนัขเห่าทำให้นางเลี่ยมชะเง้อหน้าต่างออกมาดูครั้นเห็นหลานชายก็ดีใจตะโกนลงมาว่า ไอ้หนูไปยังไงมายังไงขึ้นเรือนก่อนสิ ไอ้โทนมันจะกัดผมนะครับป้าเขาฟ้อง มันแก่จนกัดไม่ไหวแล้วสองสามปีมานี่ไม่เห็นมันกัดใครสักที ลองมากัดหลานข้าสิจะได้ตีไม่เลี้ยงเชียวละ ประโยคหลังนางพูดกับสุนัขที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก เจ้าโทนเห็นคนเขาเข้าข้างกันก็หมดกำลังใจ ได้แต่คิดแค้นๆว่า เอาเถอะพนมข้าขอเป็นศัตรูกับเอ็งไปตลอดชาติ จากนั้นก็เดินหลีกเข้าไปใต้ถุนเรือน ต่อหน้าเจ้าของมันจำต้องเจียมตัว ถึงจะเป็นเพียงสุนัขก็ต้องยึดมั่นในกติกาที่ว่าสุนัขย่อมไม่เนรคุณเจ้าของ นางเลี่ยมรับขวัญหลานชายด้วยการทำอาหารหวานคาวให้รับประทาน รู้ว่าหลานชอบข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งนางก็ทำให้อย่างสุดฝีมือโดยมีชายหนุ่มช่วยขูดมะพร้าวให้ กว่าหนุ่มเจริญจะรับประทานเสร็จก็บ่ายคล้อย ถ้าเดินทางไปบ้านพี่สาวก็คงค่ำมืด จึงคิดว่าจะกลับบ้านก่อน วันรุ่งขึ้นจึงค่อยไปเยี่ยมพี่สาว บอกลาผู้เป็นป้าแล้วชายหนุ่มก็ลงจากเรือน กวาดสายตาไปทั่วก็ไม่เห็นเจ้าโทนจึงเดินตรงไปยังประตูรั้วบ้านด้วยความโล่งใจทันทีที่เท้าก้าวพ้นประตูรั้วเจ้าโทนก็กระโจนเข้างับหน้าแข้ง มันกัดอย่างแรงจนรู้สึกเจ็บฟันทั้งเจ็บทั้งปวดหากก็ต้องแก้แค้น ชายหนุ่มตะโกนเสียงหลงด้วยความตกใจ ป้าไอ้โทนกัดผม นางเลี่ยมกุลีกุจอมาดูหลานพลางด่าเจ้าโทนเสียงขรม เข้าไหมนางถามพลางก้มดูหน้าแข้งหลานชาย กางเกงขายาวสีเปลือกมังคุดที่เขาเพิ่งซื้อมาจากบางกอกขาดเป็นรู เขาเสียดายจนน้ำตาร่วง เจ็บตัวนั้นไม่เท่าไรแต่เจ็บใจสิมากมายนัก นางเลี่ยมถลกขากางเกงหลานชายขึ้นก็เห็นรอยเขี้ยวเจ้าโทน นี่ดีนะที่มันแก่แล้วไม่งั้นเนื้อเองได้หลุดออกมาเป็นชิ้นๆไม่แค่ห่อเลือดอย่างนี้หรอก นางเลี่ยมพูดเหมือนเข้าข้างเจ้าโทน ถึงเนื้อหลุดผมก็จะไม่โกรธเท่ากางเกงขาดหรอกป้าดูสิเป็นรูเลย ผมอุตส่าห์ซื้อมาจากห้างในติงเกนพาหุรัตน์นะนี่ เขาใช้มือปาดน้ำตาเสียดายกางเกงจนต้องร้องไห้ ลืมที่ลุงหมันสอนว่าลูกผู้ชายต้องไม่ให้ใครเห็นน้ำตา งั้นป้าจะจ่ายค่ากางเกงให้อย่าไปทำไอ้โทนมันเลยนะนึกว่าสงสารมัน นี่แสดงว่าเองต้องเคยไปทำอะไรมันไว้ไม่งั้นมันคงไม่อาฆาตถึงปานนี้ ผมเคยขว้างหัวมันเมื่อสี่ปีก่อน ชายหนุ่มสารภาพ มันน่าจะลืมไปแล้ว มันไม่ลืมหรอก ธรรมชาติของหมาถ้าใครดีกับมันมันก็ดีด้วยแต่ถ้าใครร้ายกับมันรับรองว่ามันจำไปตลอดชีวิตกี่เดือนกี่ปีมันก็ไม่ลืม ป้าจะใช้ค่ากางเกงให้ผมหรือครับเขาเปลี่ยนเรื่องขืนคุยเรื่องเดิมก็รังแต่จะขาดทุน เท่าไรล่ะ นางเลี่ยมถามเสียงอ่อย นึกโกรธตัวเองที่ไม่น่าพลั้งปากออกไปอย่างนั้น สองช่างครับแต่ผมคิดป้าช่างเดียว นึกเสียว่าเป็นคราวเคราะห์ของผม เขาบอกผู้เป็นป้า ความจริงเขาซื้อมาในราคาหนึ่งช่าง สองช่าง ผู้หญิงอายุห้าสิบทำท่าคล้ายจะเป็นลม แต่ผมคิดป้าช่างเดียวก็ของห้างนี่ป้าไม่ใช่ของแบกระดิน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ข้าก็ไม่เคยเห็นกางเกงอะไรตัวละตั้งสองช่างถึงช่างเดียวข้าก็ว่าแพงอยู่ดีเอ็งไปซื้อมาได้ยังไงไม่เสียดายเงินหรือ แล้วป้าจะให้ผมเท่าไหร่ล่ะครับเอาเถอะผมจะลดให้ เอามาสิบตำลึงก็พอ เขารีบบอกด้วยเห็นท่าจะไม่ได้เงิน นางเลี่ยมเห็นหลานเค็มมาจึงเค็มตอบ เกลือมันต้องจิ้มเกลือจึงจะสมกันเอาอย่างนี้นะหลานที่เอ็งกินข้าวปลาอาหารป้าจนอิ่มหนำสำราญน่ะป้าคิดแค่ห้าตำลึงส่วนอีกห้าตำลึงป้าจะใช้คืนให้ ยุติธรรมดีไหม หลานชายได้ฟังก็รู้สึกว่าถูกลบเหลี่ยม เสียเงินเสียทองนั้นไม่ว่าแต่ศักดิ์ศรีจะเสียได้อย่างไร จึงพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรหรอกครับป้าผมแค่ล้อเล่นเท่านั้นผมไม่คิดจะเอาเงินป้าหรอกตอนผมไปป้าก็ให้ผมแล้ว กางเกงนี่ถึงมันจะค่อนข้างแพงผมก็ไม่เสียดายที่บ้านยังมีอีกตั้งหลายตัว พูดจบก็ยกมือไหว้ผู้เป็นป้าอีกครั้ง แล้วเดินกลับบ้าน นางเลี่ยมมองตามหลานชายพังสายหน้า หลานยายจางนี่มันเค็มจริงๆพับผ่าสิ หากชายหนุ่มได้ยินก็คงต้องย้อนว่า ลูกยายจางก็เค็มไม่แพ้กันหรอก รับประทานอาหารมื้อเย็นอิ่มกันแล้วหลานชายจึงพูดขึ้นว่า ยายครับพรุ่งนี้เช้าผมจะไปบ้านพี่จำเรียง วันนี้คุยกับป้าเลี่ยมเสียนานก็เลยไปไม่ทัน เขาไม่ได้เล่าเรื่องที่ถูกเจ้าโทนกัด ว่าที่จริงคนยุติธรรมเช่นเขาก็สรุปได้แล้วว่าเจ้าโทนไม่ผิด ตัวเขาต่างหากที่ไปก่อกรรมทำเข็ญกับมันก่อน นางจำเรียงคงดีใจที่เอ็งไปเยี่ยม แล้วเอ็งมีอะไรไปฝากหลานล่ะ ลูกพี่จำเรียงหรือครับใช่แล้วพี่จำเรียงเขามีลูกสาวฝาแฝดคู่หนึ่งชื่อประทุมกับประเทืองนางสาวจำแรงว่า ยิ้มอย่างมีเลศใน สวยไหมคงจะสวยเหมือนแม่นะพี่จำเรียงเขาจมูกโด่งตาคมเหมือนแขก น้องสาวยังไม่ได้ครึ่ง อดไม่ได้ที่จะพูดแขวะพี่สาว นางสาวจำแรงค้อนประหลับประเหลือกพลางว่า แต่พอถึงรุ่นลูกข้าสวยกว่าก็แล้วกัน ถึงพี่จำเรียงจะสวยกว่าข้าแต่ข้าก็สวยกว่าประทุมกับประเทืองไม่เชื่อพรุ่งนี้เองคอยดูว่าจะจริงอย่างที่ข้าพูดหรือเปล่า ในโลกนี้ยังมีคนสวยน้อยกว่าเองอีกหรือไม่น่าเป็นไปได้นะ น้องชายว่า คนสวยน้อยกว่าข้าน่ะหาไม่ยากหรอกแต่ที่สวยมากกว่าข้านั้นหายากซะยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีก พี่สาวยั่ว เอาละเอาละอย่ามัวมาเถียงกัน ว่าแต่ว่าถ้าเองรับงานดนตรีจะเอาใครมาร่วมวงด้วย ต้องไปจ้างคนอื่นหรือเปล่า ยายถามขึ้น คงไม่หรอกครับยายผมคิดว่าจะหัดให้พวกพี่ๆเขาพวกเราก็พอมีพื้นกันบ้างแล้ว ผมต่อให้อีกนิดหน่อยก็ออกงานได้ไม่อยากให้คนอื่นมาร่วมวงด้วยเดี๋ยวจะมีปัญหา ดีคิดรอบคอบอย่างนี้ก็ดีแล้วเล่นกันในหมู่พี่ๆน้องๆถึงปัญหามันเกิดก็ยังพอพูดจาตกลงกันได้ แล้วเรื่องรับสอนล่ะเองจะคิดค่าเรียนเดือนละเท่าไร ตอนผมเรียนกับครูสอนเขาคิดเดือนละหนึ่งช่างแต่ก็แค่เดือนเดียว สำหรับผมคิดว่าเดือนละห้าตำลึงก็คงพอ ห้าตำลึงเชียวหรือ ยายออกตกใจ ดีแล้วล่ะยายคิดถูกเกินไปเขาก็จะหาว่าของเราไม่ดีแต่ถ้าแพงกว่านี้ก็จะหาคนมาเรียนไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่นางสาวจำแรงเห็นด้วยกับน้องชาย จริงอย่างที่พี่จำแรงเขาว่านั่นแหละครับ พี่สาวผมคนนี้เขาฉลาด น้องชายทำดีตอบด้วยการเรียกพี่แทนที่จะเป็นจำแรงเฉยๆเออเห็นพวกเอ็งรักใคร่ปองดองกันอย่างนี้ยายก็ชื่นใจ เวลาตายจะได้นอนตาหลับ ยายพูดอย่างโล่งอก แต่ข้ายังไม่อยากให้ยายตาย ผมก็ไม่อยากยายอย่าเพิ่งตายนะครับต้องอยู่ให้ครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีตามที่ให้สัญญาไว้กับผมนะครับยาย หนึ่งร้อยเอ็ดไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่ง ยายแย้ง ครับ ยายต้องอยู่ให้ได้หนึ่งร้อยเอ็ดปีนะครับ เอาเถอะยายจะทนอยู่ไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ จะกี่ปีก็แล้วแต่เวรกรรมทำมา ยายสรุปง่ายๆ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากรับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนุ่มเจริญก็ไปตลาด ซื้อกระโปรงสำหรับเด็กหญิงสามขวบสองชุดเพื่อเป็นของฝากหลานสาวคู่แฝด ครั้นไปถึงและเห็นหน้าหลานเขาแทบจะร้องไห้ออกมา รู้สึกสงสารจับใจเมื่อเห็นคู่แฝดไม่มีดั้งจมูก ประทุมประเทืองมาไหว้น้าเขาสินี่นะแกละน้องชายของแม่ นางจำเรียงบอกลูกสาว เด็กหญิงทั้งสองเดินเข้ามาหาอย่างว่าง่าย ยกมือไหว้น้าชาย พูดพร้อมกันว่า อาอาอีอาแอะ เขารวบตัวหลานสาวเข้ามากอดไว้ น้ำตาไหลออกมาจนได้ ดูหรือพ่อแม่ก็จมูกโด่ง ลูกกลับจมูกบี้ เวรกรรมตามสนองพี่แล้วละแกละเอ้ยพี่เกลียดไอ้แหลมด่าว่ามันสารพัดผลที่สุดกรรมนั้นก็มาตกที่ลูกพี่ จำเรียงเล่าเสียงเกลือ แล้วนายแหลมเข้าไปไหนแล้วครับ มันตายไปแล้วเป็นโรคซิฟิลิสตาย ดูเอาเถอะตัวมันจากไปแล้วก็ยังทิ้งอนุสรณ์ไว้ให้พี่สะเทือนใจดีนะที่พี่พุทธเขาเป็นคนดีไม่เคยว่าให้พี่ต้องช้ำใจเลย ต่อไปนี้พี่ไม่ว่าใครแล้ว นี่แหละนะโบราณท่านว่าเกลียดขี้ขี้ตาม พี่เกลียดคนจมูกบี้ก็ต้องมาได้ลูกจมูกบี้ สงสารเองจางประทุมประเทืองเอ้ย ประโยคหลังหล่อนพูดกับลูกสาวคู่แฝด